ในค่ำคืนที่ความหวังดูจะริบหรี่และหลายคนแทบไม่กล้าคิดไปไกลก็ว่าการลุ้นเพียงให้ทีมชาติไทยต่อกรกับคู่แข่งได้สูสี แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลับพลิกทุกอย่างราวกับเรื่องเหนือความคาดหมาย ความกดดันที่ถาโถมเข้ามาตลอดช่วงการแข่งขันก่อนหน้านี้เหมือนถูกกวาดออกไปจากใจแฟนบอลทันทีที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เพราะผลการแข่งขันที่ไม่มีใครคาดคิดทำให้ทีมชาติไทยสามารถกลับตาลปัตรทะลุเข้าสู่รอบต่อไปอย่างเหลือเชื่อ และทันทีที่ข่าวถูกประกาศออกมา โลกออนไลน์ก็แทบจะระเบิดด้วยบทสนทนา ความดีใจและน้ำตาของแฟนบอลจำนวนมากการเข้ารอบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะทางผลสกอร์ แต่เป็นชัยชนะทางจิตใจที่ทำให้ทุกคนเริ่มมองเห็นภาพอนาคตใหม่ที่ทีมชาติไทยอาจทำให้เกิดขึ้นได้บนเวทีใหญ่ของเอเชีย สิ่งที่ทำให้ค่ำคืนนี้มีความหมายยิ่งกว่านั้น คือคู่แข่งในรอบต่อไปคือทีมชาติคูเวต อีกหนึ่งทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลัง การเข้าปะทะและความเก่าเกมในระดับทวีปนับเป็นบททดสอบสำคัญที่อาจชี้ชะตาอนาคตของทีมชาติไทยในเส้นทางฟุตบอลเอเชียได้อย่างเป็นรูปธรรม แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเราต้องย้อนกลับไปดูว่าอะไรนำพามาถึงจุดพลิกผันครั้งนี้ เหตุใดทีมที่ถูกมองว่ากำลังวิกฤตจึงสามารถยืนหยัดขึ้นมาได้ในนัดสำคัญที่สุด และอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้ความเชื่อของคนไทยถูกจุดประกายอีกครั้ง หลายคนยังจดจำภาพก่อนการแข่งขันได้ดี เพราะแทบไม่มีสัญญาณบวกใดๆที่ชี้ให้เห็นว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาตัวรอดได้ง่ายๆ ทั้งปัญหานักเตะบาดเจ็บตัวหลักบางรายฟอร์มตกการปรับทีมที่ยังไม่ลงตัวและแรงกดดันจากผลงานนัดก่อนหน้าที่ทำให้แฟนบอลจำนวนไม่น้อยเริ่มตั้งคำถาม แต่ทันทีที่ฟุตบอลเริ่มกลิ้งทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปนักเตะไทยแสดงให้เห็นถึงความกระหาย ความมุ่งมั่นและการเล่นที่เต็มไปด้วยพลังเหมือนทีมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยศรัทธาใหม่ แม้จะเจอความกดดันหนักจากคู่แข่ง แต่แผนการเล่นที่รัดกุมและความทุ่มเทแบบไร้เงื่อนไขทำให้สถานการณ์ค่อยๆเปลี่ยนและแฟนบอลเริ่มสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น การยิงประตูสำคัญที่ทำให้ทีมไทยขึ้นนำเรียกเสียงเฮสนั่นสนาม และแม้จะยังเหลือเวลาอีกมากแต่ความรู้สึกว่าฟ้ากำลังเปิดก็เริ่มชัดขึ้น นักเตะไทยเล่นด้วยความนิ่งและความมั่นใจที่แฟนบอลคิดถึงมานาน การจ่ายบอลที่มีประสิทธิภาพการขึ้นเกมที่แม่นยำและเกมรับที่เหนียวแน่นทำให้คู่แข่งเริ่มออกอาการลนลาน การดวลจังหวะต่อจังหวะเต็มไปด้วยความดุดัน แต่ไทยยังคงรักษาความได้เปรียบไว้ได้จนจบ และผลลัพธ์ในคืนนั้นกลายเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนจะจำไปอีกนาน แต่สิ่งที่ทำให้คืนแห่งชัยชนะนี้ถูกพูดถึงมากเป็นพิเศษ คือชื่อที่ถูกโยงกลับมาอย่างน่าคิดถึง แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ประโยคคลาสสิกที่แฟนบอลยุคก่อนรู้จักกันดี ราวกับว่าสถานการณ์ทั้งหมดมันช่างคล้ายภาพอดีตที่กลับมาปรากฏอีกครั้งในรูปแบบใหม่ ความหวังอันริบหรี่ที่ถูกเปลี่ยนเป็นความเชื่อ ความไม่แน่นอนที่ถูกเปลี่ยนเป็นโอกาส และความกดดันที่ถูกเปลี่ยนเป็นพลัง ทุกอย่างสะท้อนให้เห็นจิตวิญญาณของฟุตบอลไทยที่ไม่เคยหายไปไหน เมื่อพูดถึงคูเวตแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ทีมที่จะมองข้ามได้แม้แต่น้อย พวกเขาคือทีมที่มีประสบการณ์ในระดับสูง ร่างกายแข็งแกร่งการเข้าปะทะหนักการยืนตำแหน่งแน่น และมีรูปแบบการเล่นที่มักทำให้ทีมจากอาเซียนเจองานยากเสมอ การพบคูเวตในรอบนี้จึงเป็นเหมือนบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดของทีมไทยในเวลานี้ หากจะผ่านไปได้ไทยจะต้องเล่นให้ดีที่สุดในทุกจังหวะ ปรับความเฉียบคมให้มากขึ้นลดความผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุด และต้องมีจังหวะที่เฉียบขาดมากพอที่จะสร้างความต่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยยังมีความหวัง คือการเห็นพัฒนาการของทีมในแมตช์ที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเตะชุดนี้ไม่ได้ขาดศักยภาพ เพียงแต่พวกเขาต้องการความมั่นใจและแรงส่งจากผลงานที่สำเร็จจริง และวันนี้พวกเขาหาเจอแล้วการเข้ารอบแบบพลิกล็อกครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะทางตัวเลข แต่เป็นชัยชนะที่ปลุกทีมให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง สร้างความรู้สึกว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้ และทุกความฝันยังคงมีทางเดินหากสู้จนวินาทีสุดท้าย ในโลกของฟุตบอลความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญความเชื่อสร้างแรงผลักดันแรงผลักดันสร้างผลงานและผลงานสร้างประวัติศาสตร์การที่ทีมชาติไทยเข้าใกล้การยืนบนเวทีใหญ่ของเอเชียแบบเต็มภาคภูมิอีกครั้งทำให้แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่าบางทีนี่อาจเป็นยุคใหม่ของฟุตบอลไทยหรือไม่นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่เรารอคอยและนัดพบคูเวตอาจเป็นบันไดขั้นต่อไปที่ทีมต้องไต่ขึ้นอย่างมั่นคง เพื่อพิสูจน์ให้ทั้งเอเชียเห็นว่าไทยพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายระดับสูง เมื่อภาพการแข่งขันถูกถ่ายทอดสู่โซเชียลมีเดีย เราจะเห็นได้ทันทีว่าสังคมไทยกลับมาพูดถึงทีมชาติด้วยอารมณ์ร่วมแบบที่ไม่ได้เห็นมาสักพัก ความหวังและความสุขเล็กความสุขเล็กที่มาจากสนามฟุตบอลสามารถส่งผลต่อความรู้สึกของคนทั้งชาติได้อย่างไม่น่าเชื่อ บางคนบอกว่าชัยชนะในคืนนี้ทำให้พวกเขายิ้มได้อีกครั้ง บางคนบอกว่าได้ความหวังกลับมาบางคนบอกว่านี่คือฟุตบอลไทยแบบที่เขารักมาตลอด ความอบอุ่นเช่นนี้ทำให้ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่เป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน ทุกครั้งที่ทีมชาติไทยก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแบบนี้ ความทรงจำเก่าๆมักจะถูกพูดถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นยุคของศูนย์หน้าอย่างปิยพงษ์ผิวอ่อนที่ยิงประตูสำคัญให้กับทีมชาติไทยมากมาย หรือยุคที่ทีมไทยเคยสร้างความประทับใจในทัวร์นาเมนต์ใหญ่หลายครั้ง ชื่อเหล่านี้เหมือนแรงบันดาลใจที่คอยผลักดันนักเตะรุ่นใหม่ว่าพวกเขาก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ของตนเองได้ การเห็นประโยค แตงโมลงปิยพงษ์ยิง กลับมาวนอยู่ในโลกออนไลน์ในค่ำคืนนี้จึงมีความหมายลึกซึ้ง มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่าฟุตบอลไทยไม่เคยหยุดเดิน แม้จะล้มสักกี่ครั้งก็ลุกกลับมาได้เสมอ ความสำเร็จนี้ไม่ได้เป็นเพียงผลงานของนักเตะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชแพทย์ทีมวิเคราะห์เกมรวมถึงแฟนบอลที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทุกคนมีส่วนทำให้ภาพที่เราเห็นในวันนี้เกิดขึ้นจริง นักเตะบางคนเล่าว่าพลังของแฟนบอลช่วยให้พวกเขาไม่ยอมแพ้ แม้ในช่วงที่สถานการณ์ดูแย่ที่สุดก็ตาม นี่คือพลังของเสียงเชียร์ที่หลายคนอาจมองข้าม แต่สำหรับนักเตะมันคือสิ่งที่ทำให้ยืนหยัดได้จนถึงวินาทีสุดท้าย อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการเล่นของนักเตะแต่ละคนที่เหมือนจะยกระดับขึ้นพร้อมกันในนัดสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมเกมที่ลื่นไหล ความกล้าในการเลี้ยงจี้คู่แข่ง การยิงที่เฉียบคมขึ้นหรือเกมรับที่แข็งแกร่งราวกับถูกเสริมด้วยกำลังใจแบบพิเศษ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการปรับทัศนคติในทีม การวางแผนที่รัดกุมและการฝึกฝนที่หนักจนเห็นผลในสนามจริง เมื่อมองไปข้างหน้าการเจอกับคูเวตจะเป็นจุดทดสอบสำคัญที่สุดของทีมไทยในรอบนี้อย่างไม่ต้องสงสัย และแม้จะเป็นงานยากแต่ความจริงที่ไม่ควรมองข้ามคือ ไทยมีโอกาสไม่ใช่โอกาสเล็กๆ แต่เป็นโอกาสที่ชัดเจนหากสามารถรักษาฟอร์มที่เล่นในนัดล่าสุดไว้ได้ และปรับปรุงรายละเอียดบางอย่างให้ดีขึ้นอีกนิด เช่นจังหวะจบสกอร์ความเฉียบขาดบริเวณหน้าประตูและการไม่เสียสมาธิในช่วงท้ายเกม ก็มีความเป็นไปได้อย่างมากที่ไทยจะสร้างเซอร์ไพรส์อีกครั้ง ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอการแข่งขันกับคูเวต ความรู้สึกคาดหวังถูกผสมผสานกับความตื่นเต้นอย่างลงตัว มันไม่ใช่ความกลัวว่าจะต่อกรอบแต่มันเป็นความรู้สึกว่า อาจจะเป็นไปได้อีกครั้ง ความรู้สึกที่คิดถึงมานานจนหลายคนลืมไปแล้วว่ามันรู้สึกอย่างไร การมีการแข่งขันที่คนไทยทั้งประเทศพร้อมใจกันลุ้นเหมือนลมหายใจเดียวกันนั้นคือช่วงเวลาอันทรงคุณค่าของฟุตบอลไทยเสมอ เมื่อพูดถึงสไตล์การเล่นของทีมคูเวต มีหลายสิ่งที่ไทยต้องระวังเช่นการโยนบอลเร็วการวางบอลยาวจากหลังขึ้นหน้าการใช้ความแข็งแรงดันกองหลังคู่แข่งให้เสียจังหวะ รวมถึงการเล่นลูกตั้งเตะที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายมาก จุดนี้ไทยต้องมีสมาธิสูงเป็นพิเศษ เพราะคูเวตเป็นทีมที่สามารถพลิกสถานการณ์จากลูกเซตพีซได้ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันไทยก็มีอาวุธของตัวเองทั้งความเร็วของแนวรุกการเล่นบอลเท้าต่อเท้าที่แม่นยำ และการจ่ายบอลตามช่องที่เฉียบคมซึ่งสามารถเจาะแผงรับคู่แข่งได้หากมีจังหวะเหมาะสม สิ่งสำคัญคือไทยต้องไม่ตกใจหรือเสียขวัญเมื่อเจอเกมหนักจากคูเวต เพราะประสบการณ์ที่เพิ่งได้รับจากการพลิกเข้ารอบจะเป็นกำลังใจชั้นดีทำให้นักเตะรู้ว่าพวกเขาทำได้พวกเขาสามารถต่อสู้กับทีมที่แข็งแกร่งได้ และพวกเขาสามารถสร้างโอกาสจากสถานการณ์ที่ดูแทบจะเป็นไปไม่ได้ ความเชื่อเช่นนี้คือพลังของทีมที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แฟนบอลไทยจำนวนมากเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นัดนี้ไม่ใช่เพียงการลุ้นเข้ารอบ แต่เป็นการลุ้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองในระดับเอเชีย ทุกคนอยากเห็นทีมชาติไทยกลับมามีบทบาทสำคัญบนเวทีทวีปอีกครั้ง อยากเห็นนักเตะไทยก้าวข้ามกำแพงที่เคยขวางอยู่มานาน และอยากเห็นวันที่ทีมชาติไทยสามารถยืนหยัดอย่างภาคภูมิใจว่าเราคู่ควรกับตำแหน่งตรงนี้ การเจอกับคูเวตจึงเปรียบเหมือนการสอบวัดระดับชิ้นสำคัญที่ทั้งประเทศกำลังรอผลไปพร้อมกัน เมื่อเรามองย้อนกลับไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จะเห็นว่าฟุตบอลไทยมีทั้งช่วงเวลาที่รุ่งและช่วงเวลาที่ร่วง แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปเลยคือความรักของแฟนบอล ความรักแบบที่พร้อมให้อภัยพร้อมเชื่อใหม่และพร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหลายช่วง แต่แก่นแท้ของแฟนบอลไทยยังคงเหมือนเดิม นั่นคือความหวังอยากเห็นทีมชาติประสบความสำเร็จ และในค่ำคืนที่ทีมชาติไทยกลับตาลปัตรเข้ารอบแบบเหนือความคาดหมาย ความรักนั้นเหมือนได้รับรางวัลตอบแทนอีกครั้ง นักเตะหลายคนย้ำว่าพวกเขาไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาเล่นเพื่อทุกคนที่เฝ้าดูอยู่ ทั้งคนในสนามคนที่อยู่บ้านคนที่ติดตามผ่านมือถือและคนที่ไม่เคยเลิกเชียร์พลังมหาศาลแบบนี้ช่วยสร้างความผูกพันระหว่างทีมกับแฟนบอล ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีตัวเลขใดวัดได้ แต่มีความหมายมากกว่าคำพูดใดๆ เมื่อผลการแข่งขันสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มออกมา ทุกคนรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากกอก ชัยชนะครั้งนี้ทำให้คนไทยพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม แม้แต่คนที่ไม่ค่อยดูฟุตบอลยังรู้สึกดีไปด้วย เหมือนความสุขถูกส่งต่อไปทั่วประเทศทันทีที่ข่าวการเข้ารอบถูกประกาศออกมา และนั่นคือสิ่งที่ฟุตบอลสามารถทำได้อย่างน่าอัศจรรย์ แฟนบอลบางคนบอกว่าแม้จะเข้ารอบด้วยเส้นทางที่คาดไม่ถึง แต่ก็ถือว่าเป็นความงามของฟุตบอล เพราะเกมลูกหนังไม่เคยเดินตามเส้นตรง มันเต็มไปด้วยความพลิกผันเหตุการณ์เหนือความคาดหมายและช่วงเวลาที่ทำให้เราต้องร้องไห้ทั้งด้วยความสุขและความผิดหวัง แต่ค่ำคืนนี้คือช่วงเวลาที่ทำให้เราได้หัวเราะ ได้ดีใจและได้ภูมิใจกับสิ่งที่ทีมชาติไทยทำสำเร็จ เมื่อการแข่งขันกับคูเวตใกล้เข้ามา อารมณ์ของแฟนบอลไทยผสมผสานกันอย่างซับซ้อน ทั้งตื่นเต้นทั้งกังวลทั้งหวังแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ความเชื่อที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหลังจากความสำเร็จที่หลายคนเรียกว่าเป็นการกลับตาลปัตรครั้งใหญ่ ความเชื่อนี้จะเดินทางเข้าสู่สนามพร้อมกับนักเตะไทย และจะยืนอยู่เคียงข้างทุกจังหวะสำคัญของเกม บางทีนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอยมานาน ช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยจะพิสูจน์ว่าฟุตบอลไทยยังคงมีเส้นทางที่สดใสรออยู่ข้างหน้า และคืนนี้อาจเป็นเพียงบทแรกของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ หากทีมสามารถก้าวข้ามคูเวตไปได้ ความฝันที่จะเห็นไทยยืนอยู่ในระดับสูงสุดของเอเชียอาจไม่ไกลเกินจริงอีกต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในนัดต่อไป สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนแล้วคือทีมชาติไทยได้คืนชีวิตให้ความหวังของคนทั้งชาติ คืนความภูมิใจ คืนแรงบันดาลใจ และทำให้แฟนบอลกลับมามีความสุขกับฟุตบอลไทยอีกครั้ง การเข้ารอบแบบไม่คาดคิดครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและหัวใจนักสู้ และทำให้เราเชื่อมั่นว่าเมื่อถึงเวลาสำคัญฟุตบอลไทยยังคงสร้างปาฏิหาริย์ได้เสมอ ดังนั้นการพบกับคูเวตจึงไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่เป็นบทใหม่ของการเดินทางที่ทุกคนกำลังเฝ้าดูด้วยหัวใจที่เต้นแรง และในค่ำคืนนี้ไม่ว่าไทยจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้หรือไม่ สิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนคือความรักและความภาคภูมิใจที่ทุกคนมอบให้ทีมชาติไทยอย่างไม่เสื่อมคลาย และบางทีเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายของนัดต่อไปดังขึ้น เราอาจจะได้ยินเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะครั้งใหม่ดังก้องไปทั่วประเทศอีกครั้งก็เป็นได้